โหลนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ beatbox กันนะครับ ดูนะครับ ผิดครับ ขอโทษทีครับ เอ้ย นะครับ เอ้ย ผมลืมแนะนำตัว เอ้ย ผมชื่อว่าเบส อันนี้ผม beatbox ไม่เก่ง ผมเลียนแบบมาจากพี่ไมมินิต คนที่เขามีเพื่อนไมมินิต beatbox ชื่อว่าอันนี้แวนครับ ผมจะมาลองทำกัน แต่ผมทำไม่ได้ ผมทำไม่ได้ แต่ผม beatbox พอเป็นอยู่ครับ วันนี้เราขอกลับแล้ว ผมถ่ายคลิปแค่นี้นะครับ เพราะผมจะนอนแล้วครับ รู้ใส่ชุดนอนอยู่ ผมจะท้าแข่งกับอ้วน แล้วก็วิทย์ครับ เลยเจอกัน